อ่าอันนี้ทำหมดเสร็จแล้ว ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นงานแบบทั้งการทำงานของลำเลียงชิ้นงานตามสายพานแล้วก็บรรจุลงหีบจำนวน หก ชิ้น อันนี้ผมใช้เป็นแบบเหมือนโจทย์ที่อาจารย์ตั้งตรวจจับสีเลยครับ จะได้ไวๆเขียนโค้ดไม่เยอะ ส่วนก็จะกำหนด speed แล้วก็อาจจะเป็นพวก Input Output ที่เซตไว้ในนี้ครับ จะเป็น Belt Ramp Green Table สอง อันนี้จะเป็น Table หนึ่ง Table หนึ่งคือโต๊ะน้ำเงิน ส่วนอันนี้ Table ไอ้ Table สอง อันนี้จะเป็นโต๊ะน้ำเงิน Table สาม จะเป็นโต๊ะสีแดง ที่วางชิ้นงานแยกสีไปด้วย ส่วน Input ก็จะมีเซนเซอร์ Input ศูนย์ ก็จะเป็นเซนเซอร์ตรวจจับสีแดงครับ ส่วน Input หนึ่ง ก็จะเป็นเซนเซอร์ตรวจจับสีน้ำเงิน นี่ setting ไว้หมดแล้ว อันนี้ก็จะกำหนดคำสั่งว่าเมื่อเซนเซอร์ตัวไหน on ก็ไฟนี่จะทำงานตอนที่สายพานเลื่อน ไฟก็จะติด ในคำสั่ง output output สองตัวนี้จะเป็นสายพานแล้วก็ไฟครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นคำสั่งที่ให้หยุด ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเป็นหนึ่ง สายพานจะหยุด แล้วก็ไฟก็จะหยุดทำงานเมื่อพบเมื่อพบเซนเซอร์ตัวใดตัวหนึ่ง ตรวจเจอวัตถุ ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดคำสั่งของเซนเซอร์สอง สองอย่างก็คือจะมีของ Red แล้วก็ Blue ครับ เมื่อเซนเซอร์ตรวจจับสีแดงได้ ก็จะให้ไปทำตามคำสั่งตัวนี้ ส่วนเซนเซอร์ตรวจจับสีน้ำเงินได้ก็จะให้ไปทำตามคำสั่งตัวนี้เอ้ยสีฟ้า สีฟ้าได้ คำสั่งก็จะเป็นเป็นพวกอ่าผมจะใช้เป็นพวกคำสั่งของคำสั่ง move แล้วก็การเคลื่อนที่แบบ move แล้วก็ เอ็ม วี เอส ครับกำหนด speed ในช่วงที่จับให้มัน delay ก็จะไล่ทำตามนี้ ส่วน P ก็กำหนดไว้หมดแล้ว ในส่วนของ bool ก็เหมือนกัน ช่วงแรกก็จะเหมือนกันครับ จะแตกต่างกันตรงช่วง ตรงช่วงหลัง ช่วงหลังที่ต้องจับมาวางตรงนี้ ใช้คำสั่งเหมือนกันครับ เคลื่อนที่ธรรมดาเป็น move ส่วนเคลื่อนที่ตอนจับจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ vs ประกาศ speed ทำไมเคลื่อนที่เร็ว ให้ผมลืมพูด มันจะมีคำสั่งที่ให้โต๊ะมันหมุนเอง จะได้ประหยัดโค้ดด้วย ในการบรรจุเข้ากล่อง อ่า ผมขอจบการทำเอ่อลำเลียงชิ้นงานตามสายพานแล้วก็บรรจุชิ้นงานลงกล่องครับผมเสียงเข้าไหมเนาะ Random.